มาก่อน
ค่ะ อันนี้เรามาตามมาขุดสมุนไพรนะคะเอ่อคืออะไร
โอเคครับผมนี่เลยฮะ ตอนนี้เลยนะ
อ่า ค่ะ
เขาเรียกว่า ผักชีฝรั่ง
ผักชีฝรั่งค่ะ ทีนี้เราต้องขุดไปทั้ง ต้นเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาตามดูกันว่าเอาไปทำอะไร ค่ะ หลังจากที่เราเก็บมาแล้วนะคะ อ่า เราทำยังไงต่อคะพี่เล็ก
สรรพคุณของเขาต้องบอกสรรพคุณก่อนจะมาทำอะไรบ้าง
อ่าบอกสรรพคุณก่อน ค่ะ
ก็คือผักชีฝรั่งเนี่ย มีสรรพคุณที่โดดเด่น ในเรื่องช่วยเกี่ยวกับการหย่อนสมรรถภาพทางเพศผู้หญิงเขาถามมาเยอะเลยชุดที่เราออกเถาตำลึงรากตำลึง
อ๋อ อืม อ๋อ
เขาน้อยใจเขาบอกผู้หญิงบอกเขาไม่มีบ้างเหรออันนี้ทานได้ทั้งผู้หญิงผู้ชาย
อันนี้อันนี้ไม่ต้องดื่มเหล้าด้วยนะคะเราใช้น้ำเปล่า
ไม่ต้องใช้เหล้า คือน้ำเปล่ามาต้มให้เดือดแล้วก็มันนอกจากเขาช่วยเรื่องนี้แล้วเนี่ยเขายังมีสรรพคุณเรื่องบำรุงร่างกาย
อืม
บำรุงประสาทเกี่ยวกับเรื่องฟันกับกระดูกด้วยนะ
ค่ะ
อพอพอดื่มมาแล้วเนี่ยลมหายใจกับดับกลิ่นปากได้ดีเดี๋ยวลองดูแต่เรามาเน้นเกี่ยวกับผู้ชายที่หย่อนสมรรถภาพทางเพศและผู้หญิงด้วยนะฮะลองดูนะฮะ
ค่ะ อ่า ค่ะ เราต้มไปทั้งรากทั้งดอกทั้งใบทั้งต้นเลยนะคะ
ทั้งห้าเลย
อ่า น้ำหนึ่งลิตรนะคะ
ประมาณสิบนาที
ค่ะ เราต้มให้เอ่อเดือดนะคะ
เดือด
อ่า เดี๋ยวเรามาตามดูกันนะคะ ค่ะ เดือดแล้วหอมฉุยเลยนะคะ อ่า เราก็หรี่ไฟนิดนึง
อืม
อ่า หรี่ไฟนิดนึง
เป็นสมุนไพรครอบครัวเนี่ย
ค่ะ แล้ว
สามีรักภรรยารักสามีสามีรักภรรยา
<laughs> ไม่ตีกันเด้
ไปตีกัน
อทะเลาะขาเตียงไม่หักนะคะ
อย่าน้อยใจนะผู้หญิงอย่าน้อยใจนะมาเอามามาฝากละสมุนไพร
อ่า ค่ะคือทั้งผู้หญิงผู้ชาย ผู้ชายก็สักสองแก้วดื่ม
เช้าก็ก่อนนอน
ค่ะ เราก็ผู้หญิงแก้วเดียว
ก่อนนอน
นะคะ
หอมมากเลยเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
อืมหอมมากไม่เคยกินเหมือนกันนะเพราะปกติฟิตปึงปังอยู่แล้ว
เรา ค่ะ เอากระดาษดัน <laughs>
อันนี้ทำ ดูแลดูแลเพื่อนๆนะใครสนใจตัวนี้นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
แต่เขาสมุนไพรเขาบำรุงอยู่แล้ว
เป็น ค่ะ เรื่องนี้ก็
ช่วยหลายๆเรื่อง
ถือว่าเป็นเรื่องปกติอะนะคะ
ปกติ ก็ช่วยได้หลายๆเรื่องนะนอกจากสรรพคุณเรื่องนี้มีตัวอื่นอีกเยอะแยะ
ค่ะ ลองไปทำดื่มกันค่ะ
ลองดูได้ลองชิมดูนะ หอม เยี่ยมเลย